ดีใจมากเลยค่ะที่ได้กลับมาเยือนศรีสะเกษอีกครั้ง รอบนี้เรามาที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเป็นอีกหนึ่งอำเภอที่เคที่ชอบมากเลยนะคะ โดยเฉพาะที่ตำบลไพรพัฒนาที่ถือว่าเป็นชุมชนแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม และมีความสวยงามทางธรรมชาติเอามากๆเลยเลยค่ะ ครั้งนี้เราเลือกมาพักที่โฮมสเตย์ของชาวบ้านนั่นก็คือคุณแม่ปราณีที่นี่ให้บริการดีมากๆเลยค่ะ ห้องพักสะอาดดูแลดุจญาติมิตร ตอนเช้าก็พาพวกเราไปถวาย breakfast เช้าที่วัดไพรพัฒนาด้วยนะคะบรรยากาศมีฝนโปรยปรายหน่อยๆเย็นสบายมากเลยเลยค่ะ ชุมชนคุณธรรมวัดไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษแห่งนี้ เป็นหนึ่งในสิบสุดยอดชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยนต์วิถีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของกระทรวงวัฒนธรรมที่น่ามายนจริงๆเลยเลยค่ะ และก็พลาดไม่ได้กับการไปกราบสักการะหลวงปู่สวงที่วัดไพรพัฒนา ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากโฮมสเตย์ของเราเลยนะคะ เดินแป๊บเดียวก็ถึง หลวงปู่สวงท่านได้รับฉายาว่าเป็นเทวดาเดินดิน เป็นพระที่มักน้อย สันโดษ สมถะมีอุเบกขาสูง และก็อยู่ตามกระท่อมนาเล็กๆ มีกระดานไม้ปูแค่พอนอนได้ ท่านมักจะบำเพ็ญเพียรอยู่ตามป่าเขาทุ่งนาของชาวบ้าน ไม่ชอบจำวัดอยู่ตามที่ต่างๆ ทำให้วัดปฏิบัติของท่านนั้นดูแปลกกว่าพระภิกษุสงฆ์ทั่วไป ผู้คนจึงเรียกท่านว่าพระดาบส หลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน ท่านละสังขารเมื่อวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สรีระสังขารท่านก็ตั้งอยู่บนมณฑปปราสาทหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษแห่งนี้แหละค่ะ
คือจะเห็นว่าที่นี่มี so many chickens นะคะ เนื่องจากว่าใครที่มาบนหลวงปู่สวงแล้วคำบนบานนั้นเป็นจริง ทุกคนก็จะเอาไก่มาแก้บน แล้วก็ต้องเป็น chicken โอกเลยนะคะ เป็นไก่โอกไก่ตัวผู้
ไปต่อกันที่อีกจุด unseen ที่ขับรถออกไปไม่ไกลนั่นก็คือจุดชมวิวผาสูง ที่มีรูปปั้นกูปรีขนาดใหญ่ โดยกูปรีนั้นก็เป็นสัตว์ป่าสงวนที่เคยมีผู้พบเห็นในป่าแนวทิวเขาพนมดงรักแห่งนี้ เป็นจุดที่ใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องจอดแวะถ่ายรูปเสมอ พวกเราก็เห็นคุณแม่ปราณีเจ้าของโฮมสเตย์ใส่ชุดพื้นเมืองตั้งแต่เช้าก็อดสงสัยไม่ได้ว่าผ้าที่คุณแม่ใส่นั้นคืออะไร คุณแม่บอกว่านี่คือผ้าไหมที่มีชื่อว่าผ้าไหมทอมือโสดสีไพร เป็นสีที่ได้จากธรรมชาติ แสดงถึงอัตลักษณ์ของชุมชนยนต์วิถีไพรพัฒนาได้อย่างลงตัว ชาวบ้านมักจะนำมาใส่ในโอกาสต่างๆ และบางผืนก็มีการปักลวดลายที่สวยงามมากๆเลยเลยค่ะ และหากพูดถึงพระนอนที่สวยงามและอยู่ใต้หน้าผา คงนึกถึงที่ไหนไม่ได้ นอกจากวัดป่าถ้ำผึ้งหรือวัดพระนอน บ้านโอปังโก ตำบลไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งเป็นวัดที่สร้างอยู่ใต้หน้าผา มีพระนอนองค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่ บนภูเขาก็มีถ้ำหินธรรมชาติที่สวยงามนะคะ บริเวณพระนอนก็มีน้ำตกไหลลงมาด้วย ภายในวัดนั้นมีต้นไม้ใหญ่บรรยากาศร่มรื่น ส่วนใกล้ๆกันนั้นก็มีท้าวเวสสุวรรณขนาดใหญ่น่าเกรงขาม หลายคนมากราบไหว้บูชาก็สมหวังค่ะ ส่วนใครที่รักการแคมปิ้งก็ต้องไม่พลาดที่นี่เลยจ้า สวนคุณย่าแคมปิ้งวิว ที่มีน้ำจากเทือกเขาพนมดงรักไหลผ่าน ปกติก็จะเป็นลำธารใสๆมีซุ้มอาหาร แต่วันที่เราไปนั้นฝนตกนะจ๊ะน้ำก็เลยไหลแรง แล้วก็มีสีค่อนข้างแดงอุ้ย แต่ก็ยังปลอดภัยอยู่เด้อ ชาวอำเภอภูสิงห์และอำเภอใกล้เคียงก็มาเที่ยวจำนวนมากเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่ร่มรื่นวิวสวยบรรยากาศดี และก็ยังมีลานกางเต็นท์ด้วย ปักหมุดไว้มากันได้เลยที่สวนคุณย่าแคมปิ้งวิว บ้านโอปังโกตำบลไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ โหเที่ยวมาขนาดนี้ไม่หิวได้ไงรีบไปแวะที่นี่เลยค่ะ ร้านอาหารหาดสุขสำราญอยู่บริเวณหาดสุขสำราญนะคะ เป็นร้านอาหารที่รสชาติอร่อยมาก และก็เป็นร้านขึ้นชื่อของที่นี่เลย สนามหญ้าเขาคือสวยมาก ถือว่าทริปนี้เป็นทริปที่ดื่มด่ำวัฒนธรรม สัมผัสวิถีชีวิตชาวบ้านไหว้พระขอพร เช็คอินสถานที่ท่องเที่ยว และก็ถ่ายรูปกับจุดชมวิว ได้แบบ สิบ เต็ม สิบ เลยเลยค่ะ ชุมชนคุณธรรมวัดไพรพัฒนา ถือเป็นชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีของแท้เลยเลยค่ะ